เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ก็กลับมาพบกับผมในเกม Dragon City Part ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ผมก็ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นนะ ทำไมขยายไม่ได้ โอเค เป็นช่วงเวลาเย็นที่ เอ่อ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆได้นะครับ ผมก็จะมาเก็บ point เพื่อไปเล่น อีเวนต์ Amazon Island ต่อนะครับ เพื่อเราจะโชคดีได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะฮะ ก็ อืม Succuby ใกล้ ใกล้จะอันนี้แล้วใช่ไหม พอดีเรารวยครับ เรากดใช้ไปเลยครับ แค่หนึ่งเพชร เราอย่าไปเสียดาย เอาพื้นที่ไม่พอว่ะทุกคน ว้า พื้นที่ไม่พอ <laughs> เอ่อ แป๊บนึงนะ เอ่อ เอานี่ Pathfinder มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอา Succuby มาไว้ตรงนี้ครับ โอเค เราจะให้อาหาร Succuby นะ ให้กลายเป็นนางสี่อะไร กลายเป็นคนโตมังกรตัวโต น้องไม่ดูเหมือนมังกรเลยอะ น้องดูเหมือนปีศาจมากกว่า อืม ดูเหมือนน้องจะเก่งด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็ผสมมังกรต่อไป โอเค ต่อไปก็จะเป็นการ อืม ทำอะไรต่อดี อ่า เล่นอีเวนต์นี้ก่อน เจอกับธาตุมืดใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็จะเอาเวนดิโก้มาสู้นะครับ เวนดิโก้มาสู้ นี่ ยังไม่ทีเดียวตายนะ ก็กด สล็อต booster spin เพื่อดูว่าเราจะได้ของอะไร ได้กล่องไอเทม สองชิ้น แล้วเราก็ต้องมานั่งเก็บผลไม้ ซึ่งเรา ผลไม้นี่เป็น เป็น quest ที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันเก็บยากมากอ่ะ มัน มันไม่รู้มัน มัน มันเก็บยากกว่าอันอื่นอ่ะทุกคนโอเค อันนี้เราจะปั้น Friendship ให้กลายเป็น rank A บวกให้ได้นะครับ เหมือนกับ Artax นะ แต่ว่าน้องอาจจะเก่งกว่า Artax ไม่อาจอะ น้องเก่งกว่าแน่นอน ผมเชื่อใจ เชื่อใจน้อง Art เอ่อ เชื่อใจน้อง Friendship Artax ก็เก่งนะ แต่ว่าเราเอามังกรเกรดที่อยู่สูงกว่า มันน่าจะดีกว่านะครับ เลเวลสิบห้า โอ้ย อ้าวเราเก็บ point ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น อีเวนต์ Amazon Island กันต่อเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราลุยลีกให้ครบก่อน สู้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับ แพ้แน่เลยอ่ะ ยังคงแพ้อยู่เหมือนเดิม ชนะทีเดียวตาย ไม่ตาย กลายเป็นเราที่ตายแทน เฮ้ย เรารวยครับ เรากดไปเลย เรารวย ถือว่าเป็นการอัพแรงให้กับน้องวิลโก้นะครับ อัพไหมไม่อัพ อัพแล้วเรียบร้อย นี่ มีการเต้นโชว์ด้วยนะ เต้นโชว์แบบ อืม แรงอัพแล้ว มังกรตัวนี้มันมีธาตุเดียวถึงจะเป็นเกรดที่สูงก็เหอะ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะได้มังกรธาตุเดียวเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังมีมังกรอีก ตัวอื่นมันก็มีหลายธาตุอ่ะ มันก็ยังผมผมชอบแบบหลายๆธาตุอะไรเงี้ย มันมันมันเล่นได้ มันเอาไปเจอได้กับได้หลายตัวอะไรเงี้ย มันเอาไปเจอได้หลายตัวไงครับ มันก็เลยจะเป็นความต้องการของผมเป็นพิเศษนะ ส่วนตัวอื่นๆก็จะเป็นพวกเอามาแค่อยู่ในคอลเลกชันแค่นั้นเอง อันนี้เป็นมังกรธาตุลมใช่ไหม แล้วก็ได้มังกร โพลีวิวมาแล้ว เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ฮอตคูล เล่นไป กดไปกดไปรัวๆ วันนี้ไม่มีกล่องเพชรให้เก็บหน่อยเหรอ ฉันไม่มีกล่องเพชรให้เก็บจริงเหรอ โอ้อยู่นู่น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราจะ ลุยอารีนากันเลยดีกว่า จริงเราอัพไปได้เลยเนี่ย พอดีเรารวย เรารวยทุกคน เราอัพให้เป็นสี่เลยก็ได้ครับ แต่เราจะไม่อัพนะ เราจะประหยัดนะครับ เผื่อวันข้างหน้าเราได้ใช้นะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะทุกคน เราจะอัพให้ Pathfinder เป็นเลเวลสิบห้าไปเลยนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ลุยกันให้ point up กันไปเลย เจอกับ A บวกฮะ ซึ่งเราสู้ไม่ได้ เพราะว่า พลังไม่เทียบพลังเราสู้เขาไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นอะไรชอบพูดติดๆขัดๆยังได้อยู่นะ ไม่ตาย อ่า ยังได้อยู่ ต่อไปตายแน่ๆ มานี่มา นี่ ถ้า อันแท็กนี้ถ้ายังไม่เวลสิบห้าก็ ก็จะยัง ใช้พลังธาตุธาตุดินไม่ได้นะ แล้วก็เอา วิลโก้ไปสู้เลย เพราะว่า ไฟมันตีไม่เข้านะ ถ้าเขาไม่ตีไฟมาก็ต้องตีธรรมดามานะครับ โอ้โห ตอนอันนี้เราเอาตัวไหนมาสู้เราก็แพ้นะเนี่ย ของเขาเกรด A หมดแล้วอะ ของเรายังอยู่แค่เกรด C อยู่เลย อ่ะ สู้ได้ไหมเนี่ย ตาย โอ้โห ตีแรงจัด เกือบตาย เฮ้ยพอเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับ บัตเหรอเนี่ย ไอ้แพทฟิเดอร์เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปตั้งให้ทีหลังครับ โอ้ ตายเลยทีเดียวทุกคน ไหนแรงสุด อันนี้แรงสุด แพ้ครับ เรามาไกลได้แค่นี้ เฮ้ย เขายังให้โอกาสเราชนะอยู่ สวย ขอบคุณครับ โอเค สรุปแล้ว อ่า อัพสองตัวเลยวันนี้ จากของ Friendship อัพเป็น B ลบ โอ้ สามตัวเลย แล้วก็แรงอัพพอดีนะครับ ได้เพชรมาอีกหนึ่งนะ จากที่เราเสียไปหนึ่งเราก็ได้มาอีกหนึ่งนะครับ โอเค มีอะไรที่ต้องทำอีกไหมอ่ะ ไม่น่ามีแล้วเนาะ ขยายพื้นที่เพิ่มครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาก็คงมีแค่นี้สำหรับเย็นนี้นะครับ ก็มารอดูกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม แล้วจะมีแล้วมังกรที่พร้อมจะฟักตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะว่าเอ่อเจอกันอะไรเจออะไรมาบ้างแล้ว อีเวนต์ Amazon Island เนี่ยคือได้แบบผมหรือเปล่านะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเหมือนผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย